กลับมาเจาะลึกข้อมูลสุขภาพกันต่อนะครับจากครั้งก่อนที่เราคุยเรื่องอาหารเสริมกันไป
ค่ะ
วันนี้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับน้ำมันงาม้อนสกัดเย็นครับ ที่เขาว่าน่าสนใจมาก โดยเฉพาะเรื่องประโยชน์ต่อสมองกับหัวใจ
ใช่ค่ะ ตัวน้ำมันงาม่อนนี่เป็นที่สนใจนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งโอเมก้า3จากพืช
ครับโอเมก้า3จากพืช
คือกรดอัลฟาไลโนเลนิกหรือที่เรียกสั้นๆว่า ALA ค่ะ ซึ่งเป็นกรดไขมันจำเป็นเลยนะ ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้
อ๋อสร้างเองไม่ได้ต้องรับจากข้างนอกอย่างเดียว
ต้องได้จากอาหารที่เราทานเข้าไปเท่านั้นเลยค่ะ
ครับผม แล้วประโยชน์หลักๆ ที่ข้อมูลเขาชี้ให้เห็นนี่มีอะไรเด่นๆบ้างครับ เห็นเน้นเรื่องหัวใจ
หลักๆ เลยก็คือเรื่องสุขภาพหัวใจกับหลอดเลือดค่ะ ข้อมูลเขาบอกว่า ALA จากงาม่อนเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยควบคุมไขมันในเลือด
ครับ คุมไขมัน
ค่ะ แล้วก็ความดันโลหิตด้วย ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญต่อหัวใจเรานะคะ
ครับ แล้วเรื่องสมองล่ะครับ ที่เกริ่นไว้ตอนแรกเหมือนจะเป็นจุดเด่นเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ ALA นี่สำคัญต่อการทำงานของสมองแล้วก็ความจำด้วย
ความจำ
ที่น่าสนใจคือเขาอ้างอิงงานศึกษาในผู้สูงอายุชาวญี่ปุ่นเลยนะคะ
โห ญี่ปุ่นเลย
ค่ะ เขาพบว่าการได้รับน้ำมันงาม่อนเนี่ยมันเชื่อมโยงกับการทำงานของสมองแล้วก็สุขภาพจิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
อันนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ นอกจาก 2 เรื่องนี้แล้วมันจะมีพูดถึงเรื่องลดอักเสบด้วยใช่ไหมครับ
มีพูดถึงอยู่ค่ะว่าอาจจะช่วยลดการอักเสบได้
อ๋อ ครับ
เพราะในงาม่อนเองก็มีสารอื่น ๆ ที่มีคุณสมบัติต้านอักเสบอยู่ด้วย คือการอักเสบเรื้อรังในร่างกายนี่มันเป็นต้นตอปัญหาสุขภาพเยอะเลยนะคะ
ครับ เข้าใจเลย ทีนี้คำสำคัญที่เห็นเขาเน้นย้ำมากเลยคือคำว่า สกัดเย็น
ใช่ค่ะ
มันต่างกับแบบอื่นยังไงครับทำไมต้องสกัดเย็น
จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ คือการสกัดเย็นเนี่ยเป็นกระบวนการที่เขาเลี่ยงการใช้ความร้อนสูง
อ๋อ ไม่ใช้ความร้อน
ค่ะ หรือสารเคมี ตอนที่สกัดน้ำมันออกมาทำให้สารอาหารสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะกรดไขมันดีอย่าง LLA
ครับ
พวก LLA ค่ะ แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ เนี่ยไม่ถูกทำลายไป
อ๋อ มันยังอยู่ครบ
ใช่ค่ะ คงคุณค่าไว้ได้เกือบครบถ้วนเลย แหล่งข้อมูลเลยชี้ว่านี่เป็นปัจจัยหลักที่ควรดูเวลาเลือกซื้อเลยค่ะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ แสดงว่าถ้าจะเลือกซื้อต้องดูตรงสกัดเย็นเป็นพิเศษเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมีเกณฑ์อื่น ๆ ที่แหล่งข้อมูลเขาแนะนำอีกไหมครับ อย่างเช่นปริมาณหรือว่ายี่ห้ออะไรแบบเนี้ย
แนะนำให้ดูหลายอย่างประกอบกันค่ะ อย่างแรกเลยต้องมั่นใจว่าเป็นสกัดเย็นแท้นะคะ
ครับ สกัดเย็นแท้
แล้วก็ดูปริมาณ ALA ต่อแคปซูลด้วยว่าเหมาะสมไหม อย่างในข้อมูลเขายกตัวอย่างยี่ห้อ UHR มา
อ๋อ ที่ให้ 1,000 มิลลิกรัม
ใช่ค่ะ 1,000 มิลลิกรัมต่อแคปซูล ซึ่งก็ดูเป็นปริมาณที่สะดวกดีค่ะ
ครับ นอกจากปริมาณแล้วมีอะไรอีกครับที่ต้องดู
ก็ต้องดูความน่าเชื่อถือของผู้ผลิตด้วยค่ะ กระบวนการผลิตได้มาตรฐานไหม
อือหือ มาตรฐานการผลิต
มีใบรับรองหรือเปล่า แล้วก็ความคุ้มค่าคุณภาพเทียบกับราคา
ครับ ความคุ้มค่า
และที่สำคัญเลยคืออ่านฉลากค่ะ ต้องมองหาคำว่า cold pressed หรือสกัดเย็น
ครับ ดูที่ฉลาก
ตรวจปริมาณสารสำคัญ แล้วก็ดูว่ามีส่วนผสมอื่นที่เราไม่ต้องการ หรือพวกสารปรุงแต่งปนมาด้วยหรือเปล่า
ชัดเจนครับ แล้ววิธีทานล่ะครับ กับข้อควรระวังต่างๆ ข้อมูลแนะนำว่ายังไงบ้างครับ
ตามข้อมูลนะคะ ปริมาณที่แนะนำทั่วไปก็ราวๆ 1,000 ถึง 2,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ
1-2,000
ค่ะ ถ้าเป็นแคปซูลละ 1,000 มิลลิกรัมก็ประมาณ 1-2 แคปซูล
ครับ วันละ 1-2 เม็ด
แนะนำให้ทานพร้อมมื้ออาหาร หรือว่าหลังอาหารทันที
อ๋อ พร้อมอาหารเลย
ค่ะ เพราะไขมันจะช่วยให้ดูดซึมได้ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือต้องสม่ำเสมอ ควรทานต่อเนื่องเป็นประจำค่ะ
ต้องผ่านทุกวัน
อืม แล้วมีกลุ่มไหนที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
มีจุดที่เขาเน้นย้ำชัดเจนเลยค่ะ คือกลุ่มที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือด
อ๋อ ยาละลายลิ่มเลือด
ค่ะ
หรือพวกยาต้านการแข็งตัวของเลือดต่างๆ รวมถึงคนที่กำลังจะผ่าตัดด้วย
ครับ ผ่าตัดก็ด้วย
กลุ่มนี้จำเป็นมากๆเลยนะคะ ต้องปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรก่อนเริ่มทานเสมอ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าโอเมก้า3นะคะ โดยธรรมชาติมันมีผลต่อการแข็งตัวของเลือดอยู่แล้ว อาจจะเพิ่มความเสี่ยงเลือดออกง่าย
โอ้โหอันนี้สำคัญมากต้องระวังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ต้องระวังมากๆค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือน้ำมันงาม้อนสกัดเย็น ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่มองหาโอเมก้า 3 หรือ ALA จากพืช
ค่ะ
มีประโยชน์ที่พูดถึงทั้งเรื่องหัวใจสมอง แต่ว่าการเลือกนี่สำคัญ ต้องเป็นสกัดเย็นจริง ๆ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลให้ดี
และที่ไม่ควรลืมเลยนะคะ คือการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพเสมอค่ะ
ๆ ครับ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
โดยเฉพาะถ้ามีโรคประจำตัวหรือทานยาอื่น ๆ อยู่เป็นประจำ การปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนดีที่สุดค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ
ครับผม การได้รับข้อมูลครบถ้วนแบบนี้ก็ทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ แต่ก็น่าคิดต่อนะครับว่านอกจาก ALA แล้ว สารอาหารอื่นในงาม่อน มันมีบทบาทเสริมกันอีกไหม หรือมีงานวิจัยใหม่ๆในมุมอื่นอีกหรือเปล่า ก็น่าติดตามต่อไปนะครับ
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
หวังว่าการเจาะลึกข้อมูลน้ำมันงาม้อนสกัดเย็นวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ติดตามเรื่องราวดีๆ แบบนี้ได้อีกที่ YouTube Channel Thai Well Shop อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ